มันไว้ให้ดี แต่อีกอย่างหนึ่ง ข้ามีเรื่องจะให้เอ็งช่วย
ว่ามาเลยค่ะ
ข้าจะให้เอ็งไปตามหาคนคนหนึ่ง
ไม่อะ อยู่ในป่าแห่งนี้หรือเปล่าคะ เขาอยู่ในป่าแห่งนี้หรือเปล่า
เขาไม่ได้อยู่ในป่าแห่งนี้หรอก เขาอยู่นู่น ต้องไปตามหาไกล คนผู้นี้ จะช่วยเอ็ง ภายในภายภาคหน้า รูปลักษณ์ของมัน ตัวไม่สูง ผมยาวๆ แห้งๆ เจ้าจงไปตามหามัน
ได้ค่ะ
แล้วนำกลับมาบอกข้า โอ้ นี่ก็ฝนก็จะตก ฟ้าก็ร้อง อากาศก็ไม่ค่อยดี เอ็งก็เดินทางกันกลับกันได้แล้วนะ
ได้ค่ะเดี๋ยว สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะ
สวัสดีครับผมน้ำมันครับ
วันนี้หนูก็จะพาน้องต้นมันเนี่ยไปหาลุงทมิฬนะคะพี่ๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปหาลุงทมิฬแบบว่าจะเจอหรือเปล่านะวันเนี้ย เพราะว่าลุงทมิฬเนี่ยก็อยู่ในป่าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงเขตไหนนะ อยู่ทั่วนะ หนูไม่รู้ว่าลุงทมิฬเนี่ยจะอยู่เขตไหนนะ แต่ถ้าหนูเข้ามาเนี่ยลุงทมิฬก็น่าจะรู้นะ ว่าหนูเนี่ยเข้ามาตามหาลุงทมิฬนะ เพราะหนูเป็นลูกศิษย์ลุงทมิฬคนหนึ่งนะ ก่อนที่จะไปตามหาลุงทมิฬก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะพี่ๆ ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าลึกแล้วนะ หลังจากเดินทางมาหลายชั่วโมงนะคะพี่ๆ ก็เหนื่อยจากการเดินทางมาแล้วนะ อันนี้ก็ เข้ามาเดินทางในป่าต่อ เดิน ตอนแรกใช้รถเข้ามานะ มันก็จะเหนื่อยอยู่ อันนี้วันหนูนะก็ ไม่ได้มาหาลุงทมิฬเนี่ย โหนานแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้เนี่ยได้ถือโอกาสเข้ามาในป่านี้เพื่อที่จะมาตามหาลุงทมิฬ ให้น้องต้นมันเนี่ยได้รู้จักลุงทมิฬนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าน้องต้นมันเนี่ยก็ยังไม่รู้จักลุงทมิฬเลยนะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ลักษณะเขาเป็นยังไง นิสัยเขาเป็นยังไงนะ แต่บอกเลยว่าอาจารย์หนูนะ นิสัยดีแน่นอน ใจดีด้วย ตอนนี้นี่ก็ถึง หินแบบนี้แล้วนะคะพี่ๆต้องเดินขึ้นทางนี้นะ ปีนดูอะไรเหรอต้นมัน
ตัดกล้วยไม้พี่
โหต้นมันนี่ ปีนต้นไม้เก่งมากๆเลยนะ โอ้ต้นมันปีนขึ้นไปเอากล้วยไม้นะคะพี่ๆ น่าจะเอามาให้พี่ๆดูนะ
นี่นะครับ คือกล้วยไม้หนวดพราหมณ์ ดอกมันออกเสร็จแล้วครับ นี่
นี่นะคะพี่ๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
นู่น กุหลาบพวง พี่เจอไหมนู่นอ่ะ
อ๋อเห็น
เดี๋ยวขึ้นไปเอาให้ คือกุหลาบพวงเขาเรียกว่ากุหลาบพวง
นี่นะ อันนี้ซูมให้พี่ๆแล้วนะ เองไม่ต้องขึ้นไปเอาก็ได้ต้นมัน โอเค มันก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะพี่ๆกุหลาบพวงนะ น้องต้นมันนี่ก็เข้าป่ามาประมาณ2 ปีแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็เลยจะรู้แบบ พืชพันธุ์ในป่าอะไรพวกนี้ เยอะพอสมควรนะคะพี่ๆ หนูเอง
มันมีบ่อน้ำ
ก็เคยเดินอยู่ตอนเด็กแต่แบบไม่ได้เดินนานนะ
ไม่มีลูกออสได้เลย แต่ป่าเนี่ยมันกินน้ำเยอะนะ
ใช่ใช่ อันหินนี้นี่มันจะแห้งหรือเปล่าต้นมันน้ำในบ่อเนี่ย
ถ้าตอนหน้าแล้งก็ไม่แน่นะพี่
หน้าแล้งก็ไม่แน่ใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่ได้เป็น แอ่งแบบข้างล่างมันแอ่งอะ ให้เป็นดินด้วย
อย่างนี้ แต่ พี่ไปดูไปเจออยู่บ่อหนึ่ง เป็นอย่างนี้เลยแต่ว่ามันลึกมากๆเลยนะ
อ๋อ
นั่นแหละบ่อนั้นนะมันไม่มีวันแห้ง เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ นี่นะบรรยากาศบนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
ลูกอะไรวะ
เราจะเดินตามต้นมันไปก่อนนะคะพี่ๆเพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าหนูอ่ะจะเดินมาตามหานะ เอ้า
ไม่มีสัตว์ป่ามากินเลย
ใคร น่าจะมีคนขึ้นเอามาล่อสัตว์อ่ะ
ใช่ ใช่ไม่เป็นเม่นมากินนะ เป็นไม้
น่าจะ
ผมว่าใช่เป็นเม่น นู่นน่ะทางเดินเลย ของเม่น เราอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราจะ เดินไป ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ บนเขาลูกนี้ก็จะ มีต้นไผ่เยอะหน่อยนะคะพี่ๆอันนี้เป็นไผ่อะไรนะต้นมัน รู้ไหม
เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันนะพี่ไผ่นวลปะ
ไผ่ นวลหรือว่าไผ่ลวงเนี่ยแหละ
เออไผ่ลวกพี่
ประมาณนี้นะคะพี่ๆต้นมันก็ไม่ได้รู้จักไผ่ทุกต้นนะคะพี่ๆแต่ว่าเดินแบบชำนาญเลยนะเดินป่า เขาป่าก็รู้ของเยอะพอสมควร อันนี้หนูก็จะเดินขึ้นมาทางนี้นะคะพี่ๆไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะอยู่บนนี้หรือเปล่า ที่ตรงนี้นี่สวยดี รู้สึกว่า แบบขึ้นมาก็รู้สึก โล่งนะคะพี่ๆโล่งสบายสบาย รู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆ หินอะไรเนี่ยโอ้โหก้อนเบ้อเร่อเลยนะคะพี่ๆก้อนใหญ่มากๆเลยนะ
เขาจะหลายคนโอบนะ
ใช่ใช่ เราก็แบบเดินขึ้นมาไกลแล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยล้าเนาะต้นมันเนาะ
ใช่
เฮ้ย อันนี้
ขาดหนังกล้องแทน
ใครมาตั้งกล้องเอาไว้อะ หรือว่า
โอ้โหฟ้ามืดอีกแล้ว
ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆบรรยากาศแบบนี้เลยนะ ที่ขึ้นมาหาลุงทมิฬเนี่ยฝนก็จะตกอีกแล้วนะ ฟ้ามาอย่างครึ้มเลยนะ ฟ้าก็ร้องเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะตามหาลุงทมิฬกันต่อ อันนี้ก็อยากให้พี่ๆดูมากเลยนะ แต่ว่าหนูนะไม่รู้ชื่อนะคะพี่ๆหนูอยาก ถ้าพี่ๆคนไหนนะรู้ชื่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ หนูก็อยากรู้ชื่อมันเหมือนกันว่าเป็นชื่ออะไรพานสายก็ไม่มานะ พานสายน่าจะรู้ชื่อ ตอนนี้นะคะพี่ๆเราก็เหนื่อยมากๆเลยนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เดินเข้ามาในป่าลึกแล้วนะต้นมันเนาะ
ใช่ครับ
เราก็จะขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆ เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทางมามากแล้วนะ เนี่ยเราเดินขึ้นมาสูงแล้วนะคะพี่ๆ ดูจากแถบนี้ได้เลยนะนี่ข้างบนนะ อันนี้นั่งพักหลังหินนะคะพี่ๆ ยังไม่ได้ เดี๋ยวจะขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดินไปตามหาลุงทมิฬอีก นะคะพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะพี่ๆ ไปต้นมัน มันเริ่มไม่ใช่แล้วมั้ง ระหว่างทาง เขาบอกอยู่ในป่านี่ห้ามทักนะพี่ๆ อุ้ยทางนี้รกมากเลยมาทางนี้ดีกว่า โห หินนี่ก็เยอะมากๆเลยโหเหมือนเราเข้ามาทางเมืองลับแลเลยนะต้นมันเนาะ
ใช่เป็นเมือง คล้ายๆเมืองเลยนะ
ใช่ แบบ เรารู้สึกเข้ามาแถวนี้ก็รู้สึกโล่งสบายขึ้นเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะ
อืม
เมื่อกี้ที่เราระหว่างทางที่เราเดินอะ เราจะเดินต่อเรื่อยๆนะคะพี่ๆมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะจะรีบเดินไปตามหาลุงทมิฬเลยนะ ตอนนี้เนี่ยต้นมันก็เดินไปฝั่งนู้นนะคะพี่ๆหนูก็เดินขึ้นมาฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ นี่นะโอ้โหขึ้นมาสูงพอสมควรเลยนะ เป็นไงต้นมัน
ยังไม่เจอเลย นี่ลองเรียกหาเขาดูนะ แต่ว่าเดินมาไกลนะ
โอเค โอเคโอเค เราเดี๋ยวหนูเนี่ยจะลองเรียกหาลุงทมินนะ ลุงทมิน ก็ยังไม่ได้ยินเสียงนะจะลองเรียกน้องนะอุ้ย นู่นไงท่านอาจารย์ของข้า
อยู่ตรงท้ายอะไรนะหนู
ได้เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ให้เราตรงนี้นะถอยหลังไปอีกนิดนึง นี่นะ ต้นมันก็ไม่เคยเห็นลุงทมินเลยนะพี่ก็ เจอลุงทมินนะ โหลุงทมินแบบโผล่ยังไววับตรงนี้นะพี่ ท่านอาจารย์ วันนี้ข้าเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาหาท่านอาจารย์นานและข้าก็เลยอยากจะให้ท่านอาจารย์รู้จักเด็กคนหนึ่งนะชื่อน้องต้นมันนะ
ต้นมันอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยเห็นหน้ามันเลย เด็กคนนี้นี่ มีปานดำด้วย ต้องเป็นเด็กที่ไม่ธรรมดาแน่ๆข้าเอง ก็ไม่ได้เจอกับ เจ้าแบวนานแล้ว และเองเข้ามาในป่าเนี่ย เองไม่กลัวหรือ
ก็รู้สึกไม่ค่อยกลัวนะคะเพราะว่า ท่านอาจารย์น่าจะรู้ว่าหนูเดินเข้ามาในป่านี้
ข้ารู้ข้าถึงออกมารอ ข้ารู้สึกได้ ว่าจะมีคนมาหาข้า แล้วระหว่างทาง เอ็งไม่เจออะไรเลยหรือ
ไม่เจอเจ้าค่ะแต่ว่า ได้ยินเสียง หนูได้ยินเสียงมันแบบระหว่างทางที่เดินก็จะได้ยินเสียงแบบเป็นระยะระยะ เห็นมันพูดขึ้นมาว่า มึงไม่รอดแน่อย่างเงี้ย
มันเป็น วิญญาณ ปีศาจร้าย แต่มันคงทำไม่กล้าทำอะไรพวกเองหรอก มันก็ได้แต่ขู่ ไหนๆ เองก็มาหาข้าแล้ว ข้ามีเรื่องจะบอกกับเจ้าด้วยนะ
ได้
ช่วงนี้ เจ้า ต้องระวัง เรื่องการเข้าป่า แล้วก็ อย่าวางใจทางอย่าวางใจคน เองเคยได้ยินคำนี้ไหม
พอ
รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ ข้าจะมาเตือนเอง เพราะว่าป่าแห่งนี้ ที่ข้าอยู่ ไม่ใช่ป่าธรรมดา เมื่อสมัยก่อน ป่าแห่งนี้เคยมีการสู้รบกัน ทหาร หลายพัน หลายต่อหลายคนต้องมาตายอยู่บริเวณป่าแห่งนี้ ข้ามีของจะให้เองด้วย ให้เองก็ไปป้องกันตัวเอง วันหลัง เองจะมาหาข้า เองจะได้ไม่พบเจอกับอันตราย
นี่ท่านอาจารย์โยนมาก็ได้
รับมันไว้ซะ สร้อยเส้นนี้ ข้าได้มาจากเพื่อนของข้า ข้าได้ปลุกเสกให้เองเรียบร้อยแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะพี่
เองจงเก็บรักษามันไว้ให้ดี แต่อีกอย่างหนึ่ง ข้ามีเรื่องจะให้เองช่วย
ว่ามาเลยค่ะ
ข้า จะให้เอง ไปตามหาคนคนหนึ่ง
ไม่อะ อยู่ในป่าแห่งนี้หรือเปล่าคะ เขาอยู่ในป่าแห่งนี้หรือเปล่า
เขาไม่ได้อยู่ในป่าแห่งนี้หรอก เขาอยู่ นู่น ต้องไปตามหาไกล คนผู้นี้ จะช่วยเอง ภายในภายภาคหน้า รูปลักษณ์ของมัน ตัวไม่สูงผมยาวๆ แห้งๆ เจ้าจงไปตามหามัน
ได้ค่ะ
แล้วนำกลับมาบอกข้า โอ้นี่ก็ฝนก็จะตกฟ้าก็ร้อง อากาศก็ไม่ค่อยดี เองก็เดินทางกันกลับกันได้แล้วนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะ เดินไปหาไอ้ คนนั้นที่ท่านอาจารย์ให้ไปหา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกตามหา
ดีอย่างนั้นนะดีเลย
เดี๋ยวเราจะ ขอตัวกลับก่อนนะอาจารย์
เดินทางปลอดภัยนะ
งั้นเราจะกลับกันเลยเนาะต้นมันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นต้นมันก็มากราบท่านอาจารย์ก็ได้นะเพราะว่าต้นมันเนี่ยยังไม่เคยเจอท่านอาจารย์เลยนะ
อืม อุ๊ย อ่า
เดี๋ยวจะให้ต้นมันเนี่ยมากราบท่านอาจารย์ก่อนนะเพราะว่าเราจะลากลับไปแล้วนะคะพี่ๆ นี่นะ
เด็กคนนี้ มารยาทงามเลิศ ไม่รู้ว่าเอ็ง ไปมายังไง เอ็งมีนามว่าอะไรนะ
ผมชื่อต้นมันครับ
ต้นมัน
ครับ
ใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้เอ็ง
พี่ผมครับ
วาจา งามเลิศ เด็กอย่างนี้แหละข้าชอบ มาข้าจะให้พร คนที่ได้มาเจอกับข้า จะมีแต่ความโชคดี เรียบร้อย
โอเค
เดินทางกลับกันได้แล้วนะ
ครับ
ถ้าต้องการความช่วยเหลือ ก็มาพบข้าที่นี่ ข้าจะมานั่งรอพวกเองที่นี่
ได้
โอเค ถ้างั้นข้าขอตัวกลับก่อน
ครับผมกลับเหมือนกันครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เนี่ยท่านอาจารย์ก็หายไปแล้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเลยนะ นี้เนี่ยฝนก็จะเริ่มตกหนักแล้วนะเราก็ต้องรีบเดินทางกลับแล้วนะท่านอาจารย์บอกว่า มาเดินป่า แถวนี้เนี่ยตอนเวลาเนี้ยช่วงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็น เวลาที่ดวงตกนะ อันตราย พวกภัยพยาบัติกำลังเข้ามานะ เป็นช่วงที่หนูเนี่ยจะโชคร้ายนะ เวลาเดินป่า ต้องระวังตัว โอ้ยฝนก็เริ่มตกหนักละ แบบฟ้ามันส่งเสียงก่อนนะ นี่ พอถึงทางนี้ก็เริ่มโล่งขึ้นแล้วนะคะพี่
เดี๋ยวพี่เดินไปทางเดิมก่อนนะเดี๋ยว
โอเค
ขอของแป๊บนึง
ได้
เดี๋ยวผมรีบวิ่งตามเลยจ้ะ
โอเค เดี๋ยวต้นมันจะ เอาของนิดนึงนะคะพี่ๆแล้วก็เดี๋ยวต้นมันจะเดินตามหนูลงมาเลยนะ ตอนนี้เนี่ยหนูก็จะขอเดินทางกลับนะคะพี่ๆพรุ่งนี้นะจะออกเดินทางตามหา คนที่ลุงทมินว่ามานะคะพี่ๆที่เขาให้หนูไปตามหานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกตามหาเลยนะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะแล้วก็ฝากเข้ามาดูคลิปหนูกันเยอะๆนะคะพี่ๆแล้วก็อย่าลืม มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย